สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันครับ สมเกียรติอ่อนนิมนต์ ชาแนล นะครับ ซึ่งห่างหายไปหลายวันนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ ท่าน FC ทุกท่าน และผู้ติดตาม วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ตรงที่ร้านอาหารมิโมซ่านะครับ ตรงข้ามกับแอมบาสเดอร์พัทยานะครับ ผมเพิ่งทานข้าวกับไกด์อิ่ม แล้วก็จะมารถ นี่ เป็นแอมบาสเดอร์ โรงแรมแอมบาสเดอร์ โรงแรมแอมบาสเดอร์นะครับ มาอยู่ณมิโมซ่านะครับ อยู่บนถนนสุขุมวิท ที่จะมุ่งหน้าไปออกจากพัทยามาเกือบถึงบ้านอำเภอนะครับ มิโมซ่านะครับ เมืองแห่งความรัก มุ่งหน้าไประยองนะครับ ออกจากพัทยาจะมุ่งหน้าไประยอง แอมบาสเดอร์นะครับ นี่โรงแรมแอมบาสเดอร์ โรงแรมแอมบาสเดอร์นะครับ อยู่กับต้นไม้ เขาก็ปลูกต้นไม้เยอะเนาะ มิโมซ่าเป็นแหล่งแลนด์มาร์กอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ รู้แต่ว่าเคยมาเมื่อสมัยก่อน แต่ก่อนนี้บูมมากเลยมิโมซ่า รถทัวร์เข้าเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยได้เข้า เพิ่งครั้งแรกเลย ในรอบกี่ปีอะ 5 ปี 6 ปี เพิ่งเข้ามานี่แหละครับ อยู่กับต้นไม้ ร่มไม้ชายคา มิโมซ่า ร่มรื่นครับ ทำทัวร์ก็อยู่ประมาณนี้ คืองานกรุ๊ปหนึ่งจะเป็นงานกรุ๊ปนี้ผมเจองาน6วันนะครับ งาน6วันนี้ก็เพิ่ง รับเมื่อวานก่อน แล้วเมื่อวานก็ไปวัดพระแก้ว ตึกใบหยกกินข้าวนะครับ เสร็จแล้วก็ ดูโชว์โดมรัชดาซอย18แล้วก็ ตลาดรถไฟรัชดานะครับแล้วก็กลับ โรงแรม โรงแรมอยู่บางพลีนะครับแถวมหาลัยหัวเฉียวนะครับ นี้ก็ ลงมาจากกรุงเทพออกจากโรงแรมก็วิ่งตรงมาเลยสวนไทย มาสวนไทยเสร็จแล้วก็มามิโมซ่า โปรแกรมต่อไปก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปตรงไหนต่อ มันก็แล้วแต่ไกด์เขาจะสั่งนะครับ เขาขาย option นะครับเราก็ทำตามที่เขาบอก ก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ จนกว่าจะจบงานนะครับ เพราะการทำทัวร์ก็เราก็กินบนรถนอนบนรถมาคนเดียว ก็บางทีก็ได้กินข้าวกับไกด์ ไปบางจุดก็มีค่าจอดให้100 50 บาทอย่างผมไปสวนไทยได้แค่50 บาทเองวันนี้50 คะแนนนะครับ ได้50 คะแนน ก็แล้วแต่ บางจุดก็ไม่มี แต่ได้กินข้าวนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับเนี่ย ผมก็วิ่งตะลอนตะลอนไป สู้ ถ้าอยู่ตรงไหนก็ทำงานครับ แต่ของผมมันจะไม่มีเงินเดือนนะ ไม่มีประกันสังคม แต่บางบริษัทเขาก็มีประกันสังคมให้นะครับ ก็จะอยู่ไปทำไป บางคนก็รถเสียก็โดนเปลี่ยนรถก็ไม่ได้ตังค์นะครับ ไม่ได้เงิน บางคนก็ทำจบครบกรุ๊ปครบ6วัน 5 วันแล้วแต่กรุ๊ปทัวร์นะครับ มันเอาแน่นอนกับกรุ๊ปทัวร์ไม่ได้นะ บางทีมันก็ไปบางคนก็ดี บางคนก็ไม่ค่อยดี บางคนก็เอาแต่ใจก็บางคนก็นั่น บางคนก็ย้อนไปย้อนมา บางคนก็ทำทัวร์เป็นเขาก็ไม่ย้อน มันแล้วแต่ไกด์ที่จะทำที่จะวางโปรแกรม คือมีอะไรบ้างวันนี้ทำเรียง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 เงี้ยดี บางคนโดดไปโดดมาโดดมาโดดไป ทีนี้ถามว่าคนขับมันเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยคนขับรถมันรถใหญ่เนาะมันไม่ใช่รถเล็กเนาะครับ ทีนี้บางทีลงจุดนี้2คนลงจุดนู้น3คนอย่างเงี้ยแต่ไกด์เขาก็ไม่เข้าใจอ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ไม่ข้ามโฆษณาดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ